ย้อนผู้สาวเสียเขียวเขายิ้มให้ผู้ตาทำให้ไม่บ่ไหวโบ เจียวสีมกาดูเอาเหี่ยวเขียวเกลือไอ้น้องเจ้าเสียวสา เจ้าเป็นเหมือนตาสาแท้น้องลายอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นคนอื่น
อ้าวก็วันนี้ ขบวนแห่เสร็จสิ้นแล้วครับผม แห่ช้างงานบวช
หมดรอบหมดรอบนะครับผมเดี๋ยวอยู่กับเราสักอีกสักสี่ผลงานเพลงนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็พบเจอกันในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตเวทีในช่วงค่ำคืนนี้นะครับผมให้กับน้องได้เวทีกันแล้วกันนะครับผมส่ง มอบความสุขนะครับผมสักสี่ผลงานเพลงสุดท้ายกันแล้วกันครับ
ช้างขึ้นครับ เตรียมเดินทางกลับหลังจาก แห่เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเอาช้างขึ้นรถเตรียมเดินทางกลับนะครับ อ้าวตอนนี้ชัยยาไม่ยอมขึ้นรถครับ ช่างเอี่ยว เลยเอา พ่อทองคำไปเรียกนะ กำลังจะกลับนะครับแต่ว่าพ่อทองคำขึ้นรอแล้ว ชัยยาไม่ยอมขึ้น อยากอยู่ต่อ ชัยยาไม่อยากกลับอยากอยู่ต่อ ตอนนี้ พ่อใหญ่ทองคำไปเรียกแล้วนะฮะ ขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้านเร็ว ไม่ยอมครับไม่ยอมขึ้นฮะ เอาละไม่ยอมขึ้น อยากเดินเลาะ ยังไม่อยากกลับ ตอนนี้ชัยยาไม่ยอมขึ้นรถนะ ช่างเอี่ยวก็เอาพ่อทองคำขึ้นแล้วแต่ว่า ต้องเอามาตาม เกิดอะไรขึ้นครับแดดร้อนๆวันนี้ ไม่ยอมขึ้นรถฮะ
นู้นไว้ นั่นแหละ
อ๋อพ่อทองคำมาป้องไว้ละ
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย มามานู่นนู่นไปที่ร่มๆนู่นไป
หัวทองที่มันทองตัวใหญ่กว่าเด้มาก่อนมันสู้อาทอง ก็อาทองตัวผม
เอาทองแดง
เนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่อาทอง
อ้าวตอนนี้ก็เลยต้องพาเข้าร่มก่อน
กับพี่เอลคีนะ ไปไปไม่ไป ดีเจอดีกัน
ช้างตกใจไม่ยอมขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ้าวตอนนี้ชัยยาไม่ยอมขึ้นรถครับทุกคน ชัยยาไม่ยอมขึ้นรถ ตกใจเสียงตะ พ่อใหญ่ทองคำไปตามอยู่
เดินดิ่งไปอย่างเดียวเลยหนูโกรธแล้ว ก็โกรธกลับบ้าน เขาไม่ยอมขึ้นรถ นู้นเดินกลับแล้ว ถ้าเครียดมันไปเลยได้อันลาดเลยนุ่น เอาใจยากได้หนึ่งช้างนี้
น่ารักอ่ะตะมุตะมิเลย
อ๋อชัยยาอยากเดินกลับบ้านไม่อยากขี่รถกลับ
เอาทองก็ต้องเดินไปด้วยแล้ว ต้อง ต้องเปลี่ยนรถคันใหม่ เอารถใครมารับได้ใครจะไปรู้ล่ะ จะอยู่ต่อ
โอ้เดินไกลเหมือนกันนะนุ่น ครับสาเหตุเกิดจากอะไรไม่รู้ครับพ่อทองคำไปรอแล้ว ก้าวขึ้นถอยปุ๊บเลย แล้วไม่ยอมขึ้นอีกเลย อ่ะพวกเราต้องตามนะครับตอนนี้ ต้องตามช้างแล้วนะตอนนี้ โอ้เดินไกลเลยเป็นกิโลเลย เดินดุ่มๆเลย เนี่ยรถ ตอนขึ้นไม่ยอมขึ้นนะฮะ เสียง เสียงดังมากรถช่างเอี่ยว ทำให้ช้างตกใจนะฮะ พลายไชยาไม่อยากจะขึ้นรถอ้าวชาวช้างเดินตามแล้วทีนี้ เอาแล้วเดินกลับบ้านแล้ว โอ้ไปไกลเลย
พี่พี่ขับรถเบาๆเด้อ พี่ขับรถเบาๆไม่ต้องใช้เตไม่ต้องใช้อะไรเพราะช้างมันตกใจอยู่
ถ้าอย่าเปิดอย่าเสียงดัง
เอา
ขึ้นได้นะ
อ้าวเราจะไปตามช้าง
ผมแรงอยู่ใต้ผ้าภาพไปอยู่ ถ้าเนี่ยเดินช้างอ่ะ
เอาพลายชัยยาไม่ยอมขึ้นรถครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนที่ขึ้นใหม่ เอาไงดี
ได้แล้วได้เดินกลับบ้านแล้วครับเรา ไปถึงบ้านก็ประมาณตีหนึ่งตีสอง
จากนี้ไป มาตรการกี่โล
ไกลอยู่ครับ
ยี่สิบหรือสี่สิบ ยี่สิบนะ
ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโล
อ๋อเหรอ
ครึ่งทางของเราไปเมืองครับ
โอ้เดินดุ่มๆไม่หันหลังเลย ตรงไหนทีเนี้ย
รอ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  รีบไปหาตรงลงตรงลงข้างหน้าเลย ไปลงข้างหน้าเลยพี่ไปรออยู่ข้างหน้าเลย
หาที่ขึ้นทางหน้าครับ อ่ะนี่ฮะทุกคนครับไม่ยอมขึ้นรถ
รถแดงนะ จักรีจักรีไม่ได้น้ำเลย ชอบเลยนะอุ้ยน้ำตื้นๆด้วย น้ำเท่าหัวเข่าคนเองอะ นั่นนะครับผม
อ๋อ เข้าหัวเข่าดิ
ผ้าบังไว้เขาเอาผ้าปิดไว้
เอายังไง
ไม่ใช่มันต่ำโพดบ่ คุณหนูข้างบนนู่นเลย มา จะเบรกเดี๋ยวนี้ มาดันท้ายดิ
อ่ะเปลี่ยนที่ขึ้นใหม่ครับตอนนี้ฮะที่เก่า ไม่ยอมขึ้น ไกลจากบ้านเจ้าภาพประมาณหนึ่งกิโล
อะไรของพี่เยอะไอ้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคน
ไป
อ่ะโอเค
ไปขึ้นรถลุงขึ้นไปลุงกลับบ้าน
มาลุ้นพ่อทองคำจะขึ้นไหม
ตะขออย่ารุดตะขออย่ารุด โอ้ย เดี๋ยวก็ได้วิ่งตามอีก โอ้ โอ้ลุงเก่งลุงเก่งมากเลย
ขึ้นไปขึ้นไป เอาเบียดหน่อยเบียดหน่อย
เออลุงโอ้ เก่งมาก กลับบ้านได้ น้อยงอแงไม่ขึ้นรถ เดินมาเป็นกิโลเลย
อ่าโอเค ขึ้นได้แล้วฮะ
กินได้ อามี่ช้างขี้ใส่หัว ถ่ายช็อตเด็ดไม่ทันตอนคนตีหลังกา
อ้าวในที่สุดก็ขึ้นได้แล้วครับเกือบไม่ได้กลับบ้านนะ เพราะว่าหน้าบ้านเจ้าภาพ ชัยยาไม่ยอมขึ้นรถ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ จนในที่สุดต้องมาขึ้น ห่างจากบ้านเจ้าภาพประมาณหนึ่งกิโลฮะ ที่เงียบๆไม่มีเสียงเพลง
เอาไว้ตรงไหนจ๊ะ ยาวจัระยาวจัระ เอาไว้บนนั้นแหละ คุณเป็นอะไรเหรอ ไม่ตื่นมาก็มีความสุข คนงานนี่ อีอาทองอาพระเอก ไม่เอาบ้าง